อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม First Person วันนี้เราจะมาสอนใช้คำสั่งโคลนเอาไว้ Copy บ้านเรือนหรือว่าสิ่งของสิ่งปลูกสร้างที่เราสร้างเอาไว้ไปวางที่อื่นนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลย มาเข้าโลกแป๊บ ตื้อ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 นี่อันนี้ผมก็ได้ก๊อปมาจากไอหมู่บ้านตรง หมู่บ้านนี้มาวางตรงนี้นะครับ มา มาดูวิธีทำกันเลย อ่า เราเอาบล็อกไปวางให้มันอยู่สูงกว่า อันเนี้ยไอสิ่งปลูกสร้างของเราให้วางนี้นะครับ นี่คือ แล้วก็ก็มาหาพิกัดตรงนี้ว่าไอตรงเนี้ยมันพิกัดเท่าไหร่ อ่า ถ้าเกิดในคอมกด เอฟ สาม แต่ในโทรศัพท์มันยุ่งยากครับ ต้องมาหา ตำแหน่ง นะ อ่า เราได้ตำแหน่งอันแรกมาแล้ว เฮ้ย อันนี้ใช้เป็นตำแหน่งที่สองครับ เพราะมันอยู่ข้างบนให้ ไว้เป็นตำแหน่งที่สอง อ่า เราก็จำจดหรือจำหรือจดพิกัดเอาไว้นะครับ แล้วก็ไปหาตำแหน่งแรกกัน คือที่อยู่ตรงข้ามบล็อกเนี่ยนะครับ อ่า คือตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็หาตำแหน่งตรงนี้ และ ที พี อ่า ได้แล้ว อันนี้ไว้เป็นตำแหน่งแรกนะครับ ที่ผม ผิดเสือกไปหานั่นก่อน อ่า เราก็จดพิกัดเอาไว้ อ่า แล้วแล้วเราก็ไปหา พิกัดที่เราจะไปวาง อ่า เดี๋ยวไปหาวางไกลๆ อ่า ให้ตรงไหนดี เอาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ มา ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า หาพิกัดตรงนี้ก่อน มา ชึบ อืม อ่า ได้แล้ว อ่า จดพิกัดเอาไว้เลย อ่า อ่า ต่อไปใช้คำสั่งโคลนนะครับ มา slash clone ไอ้ไม่ใช่ อ่า slash clone พิมพ์พิกัดอันแรกไปนะครับ สองแปดสอง หกสี่ แปดสอง อ่า แล้วก็ใช้ไอ้ตำแหน่งที่สองที่มันอยู่ข้างบนนะครับ ไอเอาที่อยู่ข้างล่างเป็นตำแหน่งแรก ที่ ตอนเช็ค ตอน ตอนเช็คพิกัด แล้วก็ สองเจ็ดเจ็ดไป สองเจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด อ่าแล้วก็พิไอพิกัดที่เราจะมาวางนะครับอ่า สองสี่สี่ หก เจ็ด หนึ่งแปดศูนย์อ่านี่จะให้ดู นี่เป็นไงมาอ้าวลืมบอกไปครับ ตอนที่ โคนเสร็จไอตอนที่ใช้พิกัด ตอนโคนนะครับให้เอาบล็อกนี้ออกด้วย นี่ แบบนี้ก็จะได้เหมือนกันเดะเลย นี่นี่ นี่เหมือนต้นฉบับเป๊ะ เอาเนี่ยไอตรงเนี้ยครับเป็นตำแหน่งที่สอง ตอนใส่แล้วเอาตำแหน่งตรงเนี้ยเป็นตำแหน่งที่หนึ่ง ใส่ก่อนอันนี้เอาไว้เป็นตำแหน่งที่สอง อ่าถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย ตึดึงตึดึงตึดึง